โวยครับ
เกี่ยวหลัง
ไปแม่ ขอยืมหน่อย
โวยนะครับ อันนี้ก็มาตัดต่อกันหลังจากที่มันไฟได้แป๊บ
ฮะ
มันไฟได้แป๊บ
ไปได้แป๊บเกะกะกะ กะครับ กะ เอาอันนั้นข้างนอกเหรอตั้งหลังผู้ใดสีแดงๆนะ
อันนี้ก็
ครับ จับเล่นเหรอ เอา
โวยอันนี้ต้องมาตัดต่อกันหลังจากที่มันไฟได้แป๊บ ว้าวว้าว ว้าวว้าว
โอ้ โอ้ อะไรเหรอ เดี๋ยว ขี้ฝุ่นปึ้งอ่ะ
ห้าเบ
ห้าแบ
ยิ้มได้ละก้าตั้งแต่เลิกละชั่วโมงป่ายละขี้เขา
โวยนะครับ
ระ
อาจจะสั้นไปนิดหน่อยนะครับณบัดนี้ณบัดนี้ โอ้เมาหัว
เอาหัว
ณบัดนี้ Hurry, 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 hurry.
ขอโทษขอโทษ
วอยนะครับ นี่ก็มาตัดต่อนะครับ หลังจากที่มันไฟได้แป๊บ
เอาอย่างพุ่น
เอาเคมมี่ดี
เออ
โอ้ยวางอีกที ให้มันวางงานประชุมเพลิงศพ ของนายจะเทยตูดำ ของนายจะเทยตูดำ
ดำ เอาสีที่เล่นไปอ่ะยื้อฝนติดๆอ๋อ อืม เนี่ย
วอยนะครับ
อะไรหนิง
วอยนะครับ
เออฮะ
อันนี้ก็มาตัดต่อกันหลังจากที่มันไปได้แป๊บทีเดียวนะครับ
เอากดนี่กดนี่
เดี๋ยวมัน EP 2ที่นี้มันจะสั้นอาจไปหน่อยนะครับ ตัวส่งตั้งอะไรวิญญาณของผู้ตายนะครับ
โอ้ย
ของ MBC นะ อุ้ยตก ปุ๊ ยังไม่ได้ไป โอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ของผมด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์เยอะๆเลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กัน
อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ด้วยนะว่ะ
บ๊ายบาย
เออกินจ้ะ
ลืมกดไลค์กดแชร์กด
คนดู
ก็ได้นะ
อุ๊
ไม่ต้อง
เหมา
เดี๋ยวกินนะ
เดี๋ยวนะ วัตถุประสงค์เพลิงนะครับ หน้าแบบนี้นะครับ
มันเป็นโป้ไม่ได้
ทำดิ
จะได้จะเปลี่ยนโปรใหม่เหรอ
หน้าแบบนี้
600ปลายกันนี่
ก็เขาแรกผมสัญญากันว่าอะไรเออ
เอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของผมด้วยนะ
เปลี่ยนอะไร 300 ปลายจริงอะ
มันไปอัปเดตอย่างนี้มา
เพื่อเพิ่มอย่างก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ม
อย่าง มันจะเพิ่มอย่างช่องนั้นช่องนี้ก็เอานั่นเอานี่ก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แมว โอเคเสร็จแล้ว แกเสร็จแล้วอ่ะ แกเสร็จแล้ว
มันจะจ่าย400